ครับผมก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับบนช่อง YouTube Man ที วี Channel นะครับกับผมเช่นเคยครับ ช่างแมนคลินิกรัตนบุรีนะครับผม วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ไม่ได้ขายไม่ได้จำหน่ายนะครับตัวนี้มีไว้โชว์นะครับ อ่านะฮะตัวนี้เป็น power amp นะครับในยุค เก้าสิบ นะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับ เมื่อสมัยประมาณ กี่ปีแล้วล่ะ สิบ ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีกว่านะครับ ยี่สิบ ปีที่แล้วเอาง่ายๆนะครับ นะ เมื่อก่อนก็ ในวงการเครื่องเสียงนะครับก็ไม่ค่อยมี เครื่องเสียง เป็นแท่น power นะครับ เป็นแท่นที่เราเห็นกันแบบสวยๆงามๆมากเท่าไหร่นะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็น power หน้าลายนะครับ power mix นะฮะถ้าเรียกกัน ในภาษาชาวบ้านนะครับภาษา ท้องถิ่นนะครับเป็น power mix นะครับ กำลังขับก็ไม่สูงนะครับกำลังขับพวกนี้ก็ประมาณสามร้อยนะครับห้าสิบ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อยวัตต์นะครับ ส่วนมากนะครับก็ ถ้าเป็นตั้งแต่ต้นๆก็จะมีเป็นแบบโมโนนะครับ โมโนนะฮะ สามร้อยห้าสิบวัตต์บ้างสองร้อยห้าสิบวัตต์บ้างห้าร้อยวัตต์บ้างเป็นโมโนนะครับหลังๆมาก็จะเริ่มมีสเตอริโอนะครับแบ่งข้างนะครับ ข้างละ อ่าหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์บ้างข้างละสามร้อยห้าสิบวัตต์บ้างนะครับ นะฮะ ก็จะมีปนๆกันไปนะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ แต่พวกนี้จะเป็น วัตต์ อ่าพวกวัตต์ ไอ เอ็ม เอส นะครับเป็นวัตต์แท้วัตต์อ่า รู้สึกว่าเสียงพวกนี้จะจะให้พลังงานที่สูงนะครับ เพราะว่าตู้ลำโพงสมัยก่อนนะครับมัน มันไม่ได้แยกตู้เบสนะครับไม่ได้แยกเป็นซับเบสไม่ได้แยกเป็นเสียงกลางแหลมนะครับก็คือเป็นเสียงลำโพงแบบรวมๆกันไปเลยนะครับ ก็คือจะเป็นตู้ทรงสูงนะครับ เป็นทรงสูง อ่าตู้ใบหนึ่งสูงโอ้ท่วมท่วมหัวคนนะครับ สองเมตรสามเมตรนะครับก็ว่ากันไปนะครับแล้วแต่ หน้าตู้นะครับสิบห้านิ้วบ้างสิบสองนิ้วบ้างนะครับจะเป็นตู้ทรง เก่าๆนะครับเป็นตู้ตั้งนะครับ ตู้ตั้งในตู้ก็จะมีอยู่ประมาณ สามดอกสองดอกนะครับ อ่าประมาณนี้แหละนะครับผม ก็จะ อ่าเป็นทั้งเสียงเบสเสียงกลางแหลมอยู่ด้วยกันในตู้นะครับ อ่าตัวนี้ผมก็จะมาให้ดูนะครับที่เหลือๆอยู่พอเห็นนะครับ อ่า ไอตัว power สมัยก่อนนะครับมันจะไม่มีไฟนะครับไฟ วี ยู นะครับมันจะเป็นอ่าเข็ม วี ยู แทนนะครับอ่าเข็มพวกนี้ก็จะ นับเป็น กำลังไฟนะครับนับเป็นอ่า ดี บี นะครับเกี่ยวกับกำลังไฟที่ออกจากอ่าตัว เครื่องขยายเสียงนะครับ เดี๋ยวจะ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไอตัวขยายเก่าๆนะครับสเปคที่เขียนไว้ห้าร้อยวัตต์ห้าร้อยอะไรนี่เป็นวัตต์เต็มนะครับเป็นวัตต์เต็มนะฮะ นะครับผม ตัวแท่นนี่จะหนานะครับประมาณ สอง ยู สาม ยู นะครับประมาณนี้นะครับ ก็คือวัตต์พวกนี้เต็มนะครับเป็นหม้อแปลง เป็นหม้อแปลงนะครับส่วนมากจะเป็นคลาส เอ บี นะครับซะส่วนใหญ่นะครับ จะมีแบบโมโนบ้างสเตอริโอบ้างก็ปนๆกันไปนะครับแล้วแต่รุ่นแล้วแต่ยี่ห้อนะครับ ตัว volume นะครับก็จะเป็น volume รวมๆนะครับมีปรับเสียงกลางแหลมเสียงเบสเสียง ทุ้มเสียงกลางแหลมอะไรก็ปนๆกันไปนะครับ เดี๋ยวผมมาให้ดูไอ้ของยี่ห้ออะไรนะครับ ยี่ห้อ พี เอส นะครับ พี เอส Sound นะครับ Sound Stereo System นะครับ ตัวนี้ผมไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นของค่ายไหนนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับแบ่ง Channel การทำงานชัดเจนนะครับมี volume นะครับ ก็เรียกว่าอะไรตายหรือเปล่า volume นะครับ volume พวกนี้เหมือนเหมือนเหมือนเป็น volume pan เสียงนะครับถ้าพูดพูดง่ายๆนะครับ อ่า การ pan เสียงนะครับจะมี ปิดนะครับมี off นะครับมี Channel A นะครับก็คือ Channel ซ้าย Channel ขวานะครับ Channel A นะครับ Channel B นะครับ แล้วก็ เอ บี ก็คือทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ อืม นะครับโอ้แยกกันไปอย่างนี้เลยนะครับตัวนี้คือปิดเสียง นะครับปิดเสียง Channel A เสียงออก Channel B เสียงออกนะครับแล้วก็มี Channel A และ B ให้เสียงออกนะครับ อืม ก็ทำกันแปลกๆนะครับ ใน เครื่องเสียงนะครับกลางแจ้งทุกวันนี้ก็ไม่ไม่ไม่เห็นระบบอย่างนี้แล้วนะครับ ส่วนมากถ้าเปิดขึ้นมาก็ทั้ง A ทั้ง B นะครับก็มี อ่า volume นะครับแยกซ้ายขวาเลยนะครับตัวนี้ก็น่าจะมันเป็นสเตอริโอยังไงไม่แน่ใจนะครับเขียนว่าสเตอริโอนะครับแต่ volume ตัวหลักมี อ่าน่าจะเป็น volume เขาเรียกอะไรอะ volume สเตอริโอครับ volume สี่ขาหรือเปล่า นะครับ volume สองชั้นนะครับอ่าประมาณนี้แหละเป็น volume สองชั้นนะครับก็คือถ้าบิดบิดก็คือทั้งสองชั้นก็จะบิดนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาก็จะบิดไปพร้อมกันด้วยนะครับ อ่ามันจะมี volume แบบอ่าชั้นเดียวกับสองชั้นนะครับประมาณนี้แหละ นะครับ อืม การ ใช้งานก็นะครับ ไม่มีหลอดไฟ นะครับ อ่ามีหลอดไฟก็จะเป็นหลอดไฟแบนๆนะครับ เมื่อก่อนนะครับ สมัยก่อนเป็นหลอดไฟแบนๆนะฮะ เป็นอ่ามีอ่าตัวนี้ยังมี protection นะครับโอ้ครับผม นวัตกรรมเมื่อก่อนก็ยังมี protection นะครับ แล้วก็มี on off นะครับ power ปิดเปิดครับ ตัวช่องเสียบไมค์ก็ยังเป็นธรรมดานะครับตัวนี้นานแล้วนะครับ เบสนะครับ กลางแหลมอันนี้เป็นอะไร balance อ๋อ balance นะครับ balance ซ้ายขวานะครับ volume main หลักนะครับ เป็นสองชั้น มีช่องเสียบไมค์นะครับ แล้วก็มีอะไรเอ่ยนะครับ การปรับโหมดนะครับ การใช้งานนะครับ ตัวนี้ยังใช้ได้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ตัวนี้จะเป็นโหมดนะครับ เป็น aux นะครับ เป็น tuner เป็น phone เป็นไมค์นะครับ การปรับต่างๆนะฮะ ส่วนด้านล่างนี่ก็ ไม่แน่ใจนะครับ เป็นของยี่ห้ออะไรนะครับ มันลอกไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของยี่ห้อ M K C นะครับ อืม เป็น power รุ่นเก่านะครับ การปรับก็เหมือนกัน มีเบส มี อ่า mid low นะครับ มี balance นะครับ แล้วก็มี main หลักนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นโหมดปรับ อ่า ตัวนี้มีเสริมเข้ามานะครับ มี Echo อ๋อ มี Echo ของไมค์นะครับ อย่างเดียวนะครับ ก็มีไมค์หนึ่ง ไมค์สอง มี Channel ปรับ นะครับ ตัวนี้ก็จะตัวด้านล่างก็เป็น power หน้าลายนะครับ ไม่รู้ของยี่ห้ออะไร โอ้ volume ยังหนืดๆอยู่นะครับ เหมือนกับว่ายังใช้งานได้ดีอยู่นะครับ อืม มี อี คิว ด้วยนะครับ อ่าอ๋อ อี คิว ก็ยังสไลด์ได้นะครับ ครับ เสียง อี คิว ยังสไลด์ได้ แต่แต่ขาดไปช่องหนึ่งนะครับ น่าจะเป็น อี คิว ของ ฝั่ง High นะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นระบบอะไร สเตอริโอหรือโมโนเนี่ยนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ มี Input หนึ่งช่อง สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ห้าช่อง เป็นสเตอริโอ หกช่องสเตอริโอ แล้ว ไอ้ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับ <laughs> เป็นเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้ไม่รู้จริงๆนะครับ ว่าเป็น channel ว่าเป็นเสียงอะไร นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นออกหรือเป็นอะไรนะครับ ตัวนี้ให้คำตอบไม่ได้นะครับ แต่แท่นใหญ่นะครับ ตัวนี้ รู้สึกว่าประมาณ สี่ ยู นะนะครับ power mix ตัวนี้หนักครับ เคยรื้อดูข้างในก็ หม้อแปลงนะครับ เต็มแท่นนะ แต่ถ้าเอาไปแปลง เอาไปแปลงเอาไป ทำหน้าใหม่ก็น่าจะจะใช้ได้โอเคอยู่นะครับ อืม ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตู้แอมนะครับ ตู้กีตาร์นะครับ ตู้กีตาร์เก่าๆแหละ ข้างในมีดอกลำโพงด้วยนะน่าเป็นสิบสองนิ้วแหละนะครับ การปรับก็น่าจะไม่มีอะไรพิเศษมากมายนะครับ เป็น ตู้แอมกีตาร์นะครับ รุ่นเก่าๆนะครับ จี เอ แปด ศูนย์ นะครับ แอมกีตาร์นะครับ ก็มาให้ชมประมาณนี้ครับผม Power Amp นะครับ ยุค เก้าสิบ นะครับ ย้อนกลับไปเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับ ใช้กันในงานวัดงาน วัดนะครับ เป็นงานวัดงานบุญต่างๆนะครับ สมัยเมื่อก่อนนะครับ ที่ยังไม่มีใครเล่นเครื่องเสียงกันเยอะนะครับ ก็จะเป็นพวกประเภทนี้แหละนะครับ จะเยอะ นะครับผม ส่วนที่เราเห็นเห็นกันทุกวันนี้มันก็ เป็นยุคใหม่แล้วนะครับ การปรับปรุงการพัฒนาก็เปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยนะครับ อ่ะก็มีให้ชมประมาณนี้ครับผม นะ พวกประดิษฐ์ซาวพวกอะไรก็น่า จะ ไม่มีนะครับผม เพราะว่าน่าจะเข้าไม่ถึงนะครับ เพราะว่าน่าจะแพงในช่วงยุคนั้นนะครับ อ่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ พอดี ผมก็ เป็น วัยรุ่นนะครับ ยุคใหม่ๆขึ้นมานะครับ ไม่ค่อยได้คุ้นเคยนะครับ กับระบบ ยุคเก่าๆนะครับ ตัวนี้มาก็เก็บไว้นะครับ แต่ก็ ใช้งานได้อยู่นะครับ ยังใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าดัดแปลงระบบอ่า ใส่วงจรใส่อะไรเข้าไปแล้วก็น่าจะ ได้เสียงที่ดีนะครับ ใส่บอร์ดไดใส่ภาคขยายใส่อะไรเข้าไปก็น่าจะได้นะครับ คงมีประมาณนี้นะครับผม ในการ พาท่านผู้ชมมาดู Power Amp นะครับ ในยุค เก้าสิบ นะครับ สมัยก่อนนะครับว่า มันหนักมันอะไรประมาณไหนนะครับผม หน้าตาเป็นยังไงสวยหรือเปล่าหรือไม่สวยอะไรก็นะครับ ประมาณนี้แหละนะครับ สมัยก่อนก็ไม่เน้นว่าสวยนะ เน้น เสียงดังออกก็ได้แล้วนะครับผมอ่ะ ครับผมก็ต้องลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ